เมื่อฮีโร่ของลูกๆกลายเป็นพญามัจจุราชที่ใส่หน้ากากแห่งรอยยิ้มเพื่อสังหารพวกเธอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง TTP with violin ค่ะ กับในช่วงที่มีชื่อว่า Me Talk with andaman นั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสำหรับเรื่องราววันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี้ย สร้างความหวาดกลัวนะคะให้กับสังคม อเมริกาแล้วก็คนที่ได้อ่านข่าวนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่ได้รับรู้เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคริสวัตค่ะ ก็เป็นพ่อนี่แหละค่ะที่ใครๆก็ดูรู้ว่าแบบเป็นคนที่รักลูกสาวรักภรรยามาก แต่มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่ ทำให้คริสวัตเนี่ย ได้ลงมือฆ่าภรรยา แล้วก็ลูกสาวของตัวเอง จะเป็นยังไงไปรับชมค่ะ
ครอบครัวที่แสนอบอุ่นและเพียบพร้อมไปด้วยเงินทอง และความรักของพ่อ แม่และลูกสาว เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ จนใครต่อใครต่างอิจฉา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2018 แชนนอน วัส ภรรยาของคริสที่กำลังตั้งครรภ์ได้ 15 สัปดาห์ พร้อมกับลูกสาวของเธอ เบลล่า อายุ 4 ขวบ และซีเลส อายุ 3 ขวบได้ถูกพิมพ์ลงบนโปสเตอร์ประกาศคนหาย หลังจากพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในบ้านในโคโลราโด ในตอนแรก คริสสามีของแชนนอน ไปปรากฏตัวในรายการทีวี เพื่อให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์นี้ เขาดูหัวใจสลายจากการจากไปอย่างกระทันหัน ของลูกและภรรยา และขอร้องให้พวกเธอกลับมาอย่างปลอดภัย ผู้ชมต่างเฝ้าดู และหัวใจสลายไปพร้อมๆกับเขา แต่หลังจากนั้นเพียง2 วันคดีก็พลิก เมื่อเขาถูกจับเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับการตายของลูกๆและภรรยาที่ตั้งท้อง ชีวิตคู่ของคริสและแชนนอนดูท่าทางจะไปได้ดี เพราะทั้งคริสและแชนนอนนั้นกำลังมีการงานที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนว่าลับหลังภรรยา คริสผู้เป็นสามี เริ่มมีความสัมพันธ์ลับๆกับเพื่อนร่วมงาน และบอกกับหญิงคนนั้นว่า เขาและภรรยาอยู่ในระหว่างแยกทางกัน ในขณะที่แชนนอนใช้เวลาช่วงฤดูร้อนส่วนใหญ่ในนอร์ทแคโรไลนากับญาติ เขาก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับแฟนสาวคนใหม่ของเขา และภรรยาของเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มทำตัวออกห่างจากเธอ เธอจึงพยายามรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่เคยมีให้แก่กัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะช้าจนเกินไป ที่จะหวังผลสำเร็จไปเสียแล้ว เมื่อเธอกลับมาจากการเดินทางไปทำงานในตอนเช้าตรู่ของวันที่ 13 สิงหาคม เธอและสามีได้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง การทะเลาะในครั้งนี้จบลงด้วยการที่แชนนอนผู้กำลังตั้งท้องถูกบีบคอจนถึงแก่ความตาย และลูกๆทั้งสองถูกทำให้ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตเช่นเดียวกัน กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญสุดร้ายแรงของปี 2018 เมื่อผู้เป็นพ่อและสามีได้ลงมือสังหารคนในครอบครัวอย่างเลือดเย็น และนี่คือลำดับเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ วันที่ 11 มิถุนายน แชนนอนบันทึกวิดีโอที่เธอเซอร์ไพรส์สามีว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 ดูท่าทีคริสจะตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ในวิดีโอเขากล่าวว่านี่มันยอดเยี่ยมไปเลย ก่อนจะจูบเธออย่างชื่นมื่น ต่อมาวันที่ 14 มิถุนายน แชนนอนบันทึกวิดีโอที่เบลล่าลูกสาวของเธอกำลังร้องเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเธอรักพ่อของเธอมากแค่ไหน และในวันเดียวกันนั้น คริสบันทึกข้อมูลการติดต่อของเพื่อนร่วมงานที่ชื่อนิโคล เคสซิงเกอร์ลงในโทรศัพท์ ซึ่งเธอกลายมาเป็นชู้รักของเขาในภายหลัง นิโคลกล่าวว่าเธอเริ่มเดทกับคริสอย่างจริงจัง ในตอนปลายของเดือนมิถุนายน นิโคลให้ปากคำกับตำรวจว่าในช่วงเวลาก่อนวันพ่อ คริสบอกกับเธอว่าเขาแต่งงานและมีลูกแล้ว แต่อยู่ในระหว่างแยกทางกัน ในขณะที่เมื่อวันพ่อมาถึง แชนนอนเขียนข้อความยกย่องเขาในเฟซบุ๊กว่า คริส พวกเราช่างโชคดีอย่างเหลือเชื่อที่มีคุณ คุณทำอะไรหลายสิ่งให้กับเราในทุกๆวัน และดูแลพวกเราได้อย่างยอดเยี่ยม คุณคือเหตุผลที่ทำให้ฉันกล้าพอที่จะมีลูกคนที่ 3 19 มิถุนายน แชนนอนแชร์ภาพอัลตราซาวด์ลงบนโซเชียลมีเดีย และเขียนว่าสามีของเธอเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมเท่าที่ลูกสาวของพวกเขาจะมีได้ ในวันที่ 27 มิถุนาแชนนอนพาเบลล่าและซีเลสไปนอร์ทแคโรไลนาเพื่อท่องเที่ยวเป็นเวลา 5 สัปดาห์ ในขณะที่สามีของเธออยู่ที่บ้านและทำงาน 4 กรกฎาคม นิโคลบอกว่าเธอไปที่บ้านของคริสเป็นครั้งแรกในวันชาติ เพื่อตั้งเป้าการควบคุมอาหารและลดน้ำหนัก ออกกำลังกายให้กับเขา เขาชวนเธอไปที่บ้าน เขาทำอาหารกลางวัน และพวกเราก็รับประทานอาหารร่วมกันก่อนที่เธอจะจากไป 7 กรกฎาคม พวกเขาโทรคุยกันครั้งแรก ในวันที่ 10 กรกฎาคม สัญญาณของความตึงเครียดในชีวิตคู่ของคริสเริ่มขึ้น โดยตำรวจได้ดึงข้อมูลมาจากโทรศัพท์ของพวกเขาที่คุยกันว่า แชนนอนถามคริสว่าคุณโอเคหรือเปล่า เหมือนคุณไม่อยากคุย ฉันพยายามที่จะพูดกับคุณ แต่ต้องเค้นให้คุณคุยกับฉันหรอ คริสตอบว่า ผมสบายดีที่รัก หลายวันก่อนที่ทำงานมีเรื่องให้ผมรับผิดชอบ เกี่ยวกับคนใหม่หลายอย่าง ผมไม่ได้ไม่อยากพูดกับคุณห้วนๆเลยที่รัก ผมรักคุณมากนะ แชนนอนพูดต่อว่า ฉันคิดถึงคุณ และฉันรู้สึกเหมือนว่าคุณแค่อยากออกกำลังกายกับวิ่งแค่นั้น โดยคริสตอบกลับไปว่าการวิ่งช่วยทำให้สมองของเขาโล่งและปลดปล่อยสิ่งต่างๆออกไป ซึ่งแชนนอนไม่เชื่อข้ออ้างนั้น ฉันแค่อยากให้สามีอยากคุยกับฉัน ซึ่งในวันที่ 14 กรกฎาคม คริสและนิโคลได้ไปออกเดทที่พิพิธภัณฑ์รถ และในช่วงบ่ายของวันนั้น แชนนอนโทรหาเขาถึง 4 ครั้ง แต่เขาก็ไม่รับสาย 18 กรกฎาคม นิโคลส่งภาพวาบหวิวของตัวเองให้กับคริส ซึ่งเขาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถืออย่างลับๆ โดยการโหลดแอปที่มีหน้าตาคล้ายเครื่องคิดเลข และใส่ภาพเหล่านั้นลงไปในแอป เพื่อซ่อนให้พ้นจากสายตาแชนนอนหรือคนอื่นๆ 28 กรกฎาคม คริสและนิโคลไปเที่ยวด้วยกันและค้างคืน 30 กรกฎาคม คริสให้จดหมายรักกับนิโคลที่เขียนเนื้อเพลง Down to Earth เอาไว้ ก่อนที่จะบินไปร่วมทริปกับครอบครัว ซึ่งในวันที่ 31 กรกฎาคม คริสบินไปยังนอร์ทแคโรไลนาเพื่อพบกับครอบครัว การพบกันของทั้งคู่น่าจะไม่มีความสุขนัก เพราะปู่และย่าได้สั่งอาหารที่มีส่วนผสมของถั่วมารับประทาน ต่อหน้าเด็กๆ ที่ทั้งสองมีอาการแพ้ถั่วอย่างแรง จนทำให้แชนนอนโกรธเป็นอย่างมาก เมื่อดูจากข้อความที่เธอส่งให้กับสามี ก่อนที่จะส่งต่อไปให้เพื่อนของเธออ่านในภายหลัง วันที่ 4 สิงหาคม แชนนอนทะเลาะกับสามีผ่านข้อความ เธอกล่าวหาว่าเขาล้มเหลวที่จะต่อสู้เพื่อเธอ และในวันเดียวกันนั้น ในขณะที่คริสไม่อยู่ นิโคลก็ใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมง ในการค้นหาชุดแต่งงานในอินเทอร์เน็ตสิงหาคม
7
แชนนอนเริ่มปรึกษาเพื่อนเกี่ยวกับปัญหาของเธอและสามี วันที่ 9 สิงหาคม แชนนอนบอกว่าคริสไปอัลตราซาวด์กับเธอ แต่เขาก็เย็นชากับเธอ และในวันนั้น แชนนอนได้ออกจากบ้านไปยังแอริโซนาเพื่อทำงาน และในระหว่างวันนั้น เธอได้บอกกับเพื่อนว่าเธอได้คุยกับสามีเมื่อคืนก่อน 12 สิงหา แชนนอนส่งข้อความไปให้เพื่อน ซึ่งเป็นข้อความที่เธอวางแผนจะคุยกับสามีเมื่อกลับมาถึงบ้านในวันรุ่งขึ้น 13 สิงหา เวลา 01:48 น.กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านจับภาพขณะที่แชนนอนกลับมาถึงบ้านได้ และในเวลา 05:27 น.กล้องตัวเดียวกันก็ได้จับภาพคริสกำลังถอยรถเข้ามาในโรงรถ และยกบางอย่างขึ้นรถก่อนจะขับออกไป อัยการกล่าวว่าแชนนอน เบลล่า และซีเลสถูกฆาตกรรมในบ้าน ในช่วงเวลาระหว่าง 3 ชั่วโมงนั้น จนกระทั่งเวลาเที่ยง 27 น.วันที่ 13 สิงหาคม นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ติดต่อมาหาทั้งคู่ และคริสก็พูดคุยกับเธอ ถึงสถานการณ์ของบ้านในปัจจุบัน และสิ่งที่พวกเขามองหาจากบ้านหลังใหม่ และหลังจากนั้นนายหน้าอสังหา ก็เริ่มถามเขาว่าทำไมแชนนอนไม่มาร่วมสนทนาด้วย เขาตอบกลับว่าเธอหายไปซึ่งแปลกมาก เขาเล่าเหตุการณ์ให้เธอฟัง ในขณะที่เธอแสดงความเป็นห่วงเขา เวลา บ่ายโมง40 นาทีวันเดียวกันนั้น เพื่อนของแชนนอนแจ้งการหายตัวไปของเธอและลูกๆ เนื่องจากติดต่อเธอไม่ได้ นิโคลไปที่บ้านของแชนนอน และเห็นรถของเธอจอดอยู่ในโรงรถ และเธอก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล เมื่อไม่มีใครเปิดประตูบ้านให้ เมื่อคริสกลับมาบ้านเพื่อคุยกับตำรวจ เขากล่าวว่าภรรยาของเขาบอกว่าเธอจะพาลูกไปที่บ้านเพื่อน แต่ไม่ได้บอกว่าเพื่อนคนไหน หลังจากตำรวจค้นบ้าน เพื่อนบ้านก็เชิญคริสและตำรวจไปดูกล้องวงจรปิด ซึ่งลบล้างคำกล่าวอ้างของคริสว่าแชนนอนออกไปกับลูกๆ ในขณะที่เขาอยู่ที่ทำงาน 14 สิงหาคม คริสไปออกรายการทีวีเพื่อให้สัมภาษณ์ 15 สิงหาคม หลังจากตำรวจค้นพบว่าคริสมีชู้ และไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ เขาก็ยอมรับว่าเขาฆ่าภรรยาและฝังเธอไว้ในหลุมศพใกล้กับสถานีน้ำมัน แต่ ปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าลูกๆของเขาเอง แชนนอนต่างหากที่เป็นคนทำ คริสจึงถูกจับกุมในฐานะผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา 3 ข้อหา และปิดบังซ่อนเร้นศพอีก 3 ข้อหา 16 สิงหาคม ร่างของแชนนอนถูกพบในหลุมใกล้กับสถานีน้ำมัน ส่วนร่างของเด็กๆ ถูกพบในถังน้ำมัน 21 สิงหาคม ครอบครัวของแชนนอน พ่อและพี่ชายได้เข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีในศาล 6 พฤศจิกายน คริสกลับคำให้การว่าเขาเป็นคนฆ่าลูกๆเอง ไม่ใช่ฝีมือภรรยา เพื่อหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิต คริสถูกตัดสินว่าผิดทั้งหมด 9 ข้อหา 3 ข้อหาในการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา 2 ข้อหาเพิ่มเติมเนื่องจาก ลูกๆยังเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี นอกจากนี้เขายังโดนอีก 3 ข้อหาในการปิดบังซ่อนเร้นศพ และอีก 1 ข้อหาคือการยุติการตั้งครรภ์ที่ผิดกฎหมาย 15 พฤศจิกายน นิโคล มือที่ 3 ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า คริสบอกกับเธอว่าเขากำลังจะแยกทางกับภรรยา และเธอก็ไม่รู้ว่าภรรยาของเขาตั้งท้อง ซึ่งเขาโกหกเธอในทุกๆเรื่อง 19 พฤศจิกายน คริสถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอลงอาญา
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านต้องบอกเลยนะคะว่าคริสวัตคนนี้นะคะไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าได้ฆ่าลูกสาวแล้วก็ภรรยาไปนะคะแถมยังเอาศพนะคะไปยัดถังน้ำมันนี่นะคะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะคะแล้วก็มีการแบบสร้างภาพนิดนึงนะคะว่าแบบเขารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะที่ภรรยากับลูกไม่รู้หายตัวไปไหนนะคะทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่าก็บอกเลยว่า นะจ๊ะก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆสำหรับในตอนนั้นนะคะ รามมาจนถึงตอนนี้นะก็ยังคงน่าหวาดกลัวอยู่นะคะสำหรับบุคคลผู้เป็นพ่อนะคะเป็นเปรียบเสมือนกับฮีโร่ของลูกๆก็ได้กระทำแบบนี้ลงไปค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะการเล่าเรื่องนะคะของอันดามันคนนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพช่วงโควิดกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ